หัวใจ พี่ไม่แปรผัน ดวงกันจะได้ให้สม6 นาทีสุดท้ายนะคะ นวดต้นคอซะหน่อย ชมพี่ชมน้องเจ้าเท่านั้น น้องเก่งจับได้ไรทัน โอ้ยไทยคิดวันวันใด ลิ้นลงคมคำชื่นชื่นฉันช้ำ ชื่นใจ พอเบื่อก็ไป ใช้ลิ้นยอไหมอีกเอ่ย เพลงคำเธอรวมกัน มีจริง ดังพร่ำหรือไร จะเพียงคอยดูใจ หัวใจ ที่ไม่แปรผัน น้องใจจะลอยได้สม ที่ลมที่ชมน้องเจ้าเท่านั้น น้องเก่งจับได้ไรทัน โอ้ฤทัยทุกอย่างใด ชายน้อย ชายน้อยทำอย่างนั้นทำไมประท้วงทำไม เดินไม่ได้ก็ไม่ต้องเดินสิ ถัดเอาถัดเอา ข้าวแม่ก็หาให้ น้องเก่งจับได้ไรทัน โอ้ฤทัยคิดวันอันใด ลิ้นลมคมคำฉันชื่นฉันช้ำชื่นใจ พอเดือก็ มันก็ต้องมีมั่งนะคะแต่ว่ายังดีกว่าไม่ทำนะคะ ว่างๆเราก็ทำได้นะคะอยู่ที่ทำงานก็ทำได้นะคะ นั่งบนโต๊ะก็ทำได้นะคะนี่ค่ะ เดินขึ้นมาเนี่ย อีก4 นาทีนะคะ อีก4 นาทีนะคะ4 นาทีสุดท้ายนะคะ เก่งคำเธอรวมกัน มีจริง ดังพร่ำหรือไร จะเพียงคอยดูใจ หัวใจ ที่ไม่แปรผัน ไหลไป ใต้ฉัน ลมที่ชมนกเจ้าเท่านั้น ครั้งที่เราดึงไปเราก็ต้องเอาลงมานะคะ ครั้งที่เราดึงขึ้นไปเราก็ต้องเดนเอาลงมานะคะ ไม่ใช่ให้เป็นค่ะไม่งั้นมันจะไปค้างอยู่ตรงนี้ค่ะ ดึงขึ้นมาแล้วก็เดินเดนลงมานะคะแล้ว ปัดไปข้างหลังนะคะ อยู่ว่างๆก็ทำได้3 นาทีสุดท้ายแล้วนะคะ ลิ้นลมคมคำจนชื่นช่ำช้ำชื่นใจ พอเบื่อก็ไป ใช้ดินยอมไหม เพลงคำเพลงรวมกัน บริหารคอค่ะ ขออนุญาตปิดสตรีมนะคะเพราะว่า ข้างล่างเปิดเพลงแล้วนะ